30 กันยา 57
ใส่ body ก็ลำบากแม่งโช้คนี้ไอ้เหี้ยติด body นี่
แล้วตกลงมันจะเอาไหมวะ คิดว่ามันน่าจะเอาไหม
ถ้ามันไม่เอากูก็ต้องเอาเพราะถ้ามันเอาโช้คไปนะ
เออเร็วเว้ยเร็วเว้ยวันนี้เร็วนะ
ไล่ไม่ทันนะใช่ไหม
เชี่ยยานะมึง กูจะขาย
โอ้เร็วเว้ย
ก่อนนั่นแหละเมื่อวาน
ผิดหูผิดตากับเมื่อวานเลย
มันปรับไอ้ตรงนี้ครึ่งหนึ่งความเร็ว 50%
แล้วทำไมมึงไม่ปรับของเมื่อวาน
กูไม่รู้ว่ามันคือปุ่มอะไรกูไปอ่านคู่มืออ๋อไอ้ห่ามันทิมตรงนี้ไว้เหรอวะ
นี่สองเซลล์เองเหรอนี่
เออ ถ้า3เซลล์เร็วกว่านี้แล้ว อย่านะมึง แผลละพันนะมึง นี่เพิ่งถ่ายรูปเสร็จวันนี้จะลงขายแล้วนี่
แม่งใครนี่แม่งช่างเอาบันไดขึ้นอีกแล้วเอา
<laughs> ไปลดน้ำหนักได้แล้ว
กะไม่ให้มันขึ้นเลยเหรอวะ
ไปลดน้ำหนักได้แล้ว
ฮะ
ไปลดน้ำหนักได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย นี่
<laughs> ดอกหาย ไอ้ โอ้ยทำไมล้อหน้ามันปึ๊ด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 ผ่านนั้นวะเวลาเลี้ยว
ล้อหน้าคันไหน
คันกูแหละนี่
เซอร์โวมันแรงดึงน้อยเลย
ไม่ใช่ล้อหน้ามันแกว่งแกว่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นนั่นเห็นไหมหน้าขวาเวลาเลี้ยวขวาล้อขวา เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ จับเวลาลืมกี่นาทีวะ โอ้กูไม่ได้เอารีโมทมา กี่นาทีวะ
เออดีไว้เป็นเก้าอี้ได้ด้วย
จับ เออ แล้วของมึงใส่อะไรอยู่อ่ะ
ฮะ
ของมึงใส่อะไรอยู่
ไม่ได้ใส่แล้วตอนนี้ตั้งอยู่เฉยๆ
เฮีย
ก็ไหนๆก็สั่งมาแล้วเฮ้ยแต่วันนั้นมันส่งมา EMS ของ Kerry Express นะ
เออ
EMS เอกชนนะ
เออเออ
อีกวันนึงถึงเลยเนี่ยมึง
เร็วเร็วเร็ว มาแรงไอ้นี้ นี่กูสั่งของมันก็ส่งกับไอ้นี้
แต่ กูถามมันว่าแล้วกูจะส่งขึ้นอ่ะมันว่าไม่มี
เออไม่มี มีจากกรุงเทพ
มีแต่ออกจากกรุงเทพ
ใช่ หัวเล่นแบบนี้ไม่นานดอกหายแน่เลย
อะไร
เกือบฟาดไอ้นี่ไป เบรกทีเสียศูนย์ ไอ้นี่ก็จี้จัง ไอ้
อะไรมึงอะ
เนี่ ยกูเบรกไม่อยู่มึง
ยังไม่ทันโดนอะไรเลย
เกือบแล้วมึง
มึงก็เลี้ยวเร็วๆเลยมึงอย่าเที่ยวชะลอเลย
เร็วเร็วคว่ำสิวะ
ไม่คว่ำมึงสาดโค้งดิฮะ มึงปรับโช้คหลังให้มันแข็งหน่อย
นี่มึงดูกูเบรกนี่กูเบรกเฉยๆมันก็ปัดแล้ว เดี๋ยวมึงดูนะ มึงต้องดูอาการรถกูเบรกเฉยๆมันก็ยังปัดเลย มึงดูอ่ะมึงอย่าตามมาใกล้อ่ะ จะเบรกให้มึงดู ดู
ก็มึงหักพวงมาลัยเบอร์
ไม่ได้หัก ไม่ได้หักเดี๋ยวมึงดูใหม่ เบรกเฉยๆมันยังจะคว่ำเลย เหมือนหน้ามันอ่อนน่ะเดี๋ยวมึงดูนะรถมันเร็วเกิน นี่กูไม่ได้หักนะ ดู
โอ้มันอะไรแบบนี้
มันแหละ เสียงเบรกก็ลอย
มึงเอาโช้คมันเป็นเกลียวไหมหรือว่าใช้ตัวชิม
ชิม
มึงชิมให้แข็งหน่อยนะ
ล้อหน้าแข็งแล้วนะ
ล้อหน้าแข็งไปอะไรมันไม่ยุบ
อ๋อต้องให้ยุบเหรอ
นี่พอเบรกแล้วมันไม่ยุบเลยเบอร์
ต้องให้มันยุบเหรอ
เออมันจะได้ผ่อนแรงมึงไง
อ๋องั้นเอาใหม่เดี๋ยว ถอดชิม
พอเห็นมึงเบรกแม่งหน้าไปแข็งๆเลย